กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนนะครับสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้นะสวัสดีก่อนเลยนะครับวันที่22นะครับ ใช่หรือเปล่า โอเคจำไม่ผิด22 สิงหานะครับวันนี้ก็รับรองเลยว่าเชื่อใจนะครับฟุตบอลมีเรื่องกันเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับโอ้โหบอกเลยว่าบานเบอร์เลยนะครับวันนี้ยกมา2ตัวด้วยกันนะครับคู่ที่น่าสนใจเลยนะครับคู่แรกนะครับคู่ตี 2:30นะครับที่เป็นบาก้านะครับบาก้าเปิดบ้านพบกับทางด้านของลาปิดเวียนนานะครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่าเดือดสุดๆเลยนะครับวันนี้บาก้านะครับแบกเรื่องของแฮนดิแคปไว้ที่1ช่วงตัวนะครับบอกเลยว่าบาก้านะครับช่วงพักหลังนะในทุกรายการของเขานะครับก็4 นัด 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครมาเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการที่เสมอมาซะส่วนใหญ่ แล้วทางด้านของลาปิดทีมเยือนเนี่ย วันนี้ลาปิดนะเล่นสบายๆเลยนะลาปิดทีมเยือนนี่นะเก็บชัยมาต่อเนื่องเลย4 นัด 5 นัดติดนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าวันนี้ลาปิดค่อนข้างที่จะเล่นสบายใจเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของแฮนดิแคปไปตกอยู่ที่บาก้าอย่างเจ้าบ้านนะครับวันนี้นะลาปิดนะครับก็ลงชุดเดิมนะชุด ที่ไปเจอกับทางด้านของ อะไรนะ ท็อปซันสปอร์ป่ะนะที่บังให้ไปนะงวดที่แล้วนะลาปิดนะวันนี้นะ มั่นใจเลยนะครับว่าลาปิดนะครับดูจากแผนการเล่นนะครับแล้วก็ top form ช่วงนี้กำลังเลาะมาแรงเลยนะครับช่วงนี้นะท็อปกำลังได้ใจเลยอย่างนี้นะลาปิดนะครับมาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับตัวแรกจัดไปเลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับนะครับลาปิดนะครับส่วนตัวที่2นะตัวที่คู่ที่น่าสนใจนะครับคู่ตี 1:45นะครับจะเป็นทางด้านของ จาโลเนียนะครับคู่นี้นะเปิดม่านพบกับทางด้านของอาแจกอดัมนะครับโอ้โหนะอาแจกอดัมช่วงนี้นะช่วงนี้ถือว่าอาแจกนี่ทำกำไรให้เราเยอะนะหลายๆเกมแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้อาแจกนะ แบกแฮนดิแคปไว้ที่ครึ่งช่วงตัวถึง1ช่วงตัวนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ พอดีนะพอดีแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเรื่องของคู่นี้อยากให้ไปมุดสูงดีกว่านะครับอยากให้มองติดบนไว้นะครับ2ช่วงตัวครึ่งหนึ่ง3ช่วงตัวนะมีแน่นอน3เม็ดเม็ดที่4เดี๋ยวลุ้นเอานะครับสำหรับคู่นี้นะไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะครับ3นาทีนะ คู่นี้นะการันตีได้เลยว่าวันนี้อาแจกอดัมนะครับคว้าเก็บ3แต้มได้อย่างสบายๆเลยนะเชื่อว่าวันนี้อาแจกอดัมเหมือนกันนะครับตัวที่2นะครับก็เป็นอาแจกอดัมนะครับสำหรับตัวแรกลาปิดเวียนนานะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับเลยเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ต่ออีกนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากเข้าในกลุ่มบ้านเขียวนะครับของบางแอดมาได้เลย SC123 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม